วิธีตัดผ้าเฉลียงนะคะ อ่าเราแบผ้าไปก่อนแล้วก็พับ พับเฉลียงเลย อ่าพับเฉลียง เสร็จแล้วเราก็ตัด หัวหัวที่เราตัดเฉลียงทิ้งไป แต่อันนี้เราสามารถไปทำอย่างอื่นก็ได้ มันจะเสียตรงนี้แต่ว่าเราทำอย่างอื่นก็ได้หัวผ้ามัน ถ้าตัดแนวเฉลียงแล้ว ทีนี้เราจะพับผ้าเข้ามุม
ช่วยหนูจับนะ ช่วยหนูจับฝั่งนู้นให้มันเท่าให้มันตรงที่หนูตัดเมื่อกี้
อ่า พับผ้าเข้ามุม แล้วทีนี้เราก็ เราตัดแค่ไอ้มุมผ้าเฉลียงครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราก็พับไปเลย พับให้เข้ามุม ให้สองข้างเท่ากัน พับให้เข้ามุมฉากอะเนาะที่เราตัดเฉลียงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า มุมฉากที่เราตัดเฉลียง
แล้วเราก็มาวัดหน้าผ้าเอาเอา
อ่า
วัดหน้าผ้าให้มันเท่ากัน
วัดหน้าผ้าสองข้างให้เท่ากัน
เวลาไปต่อมันจะได้เท่ากัน
อ๋อ วัดตรงมุมเฉลียงใช่ไหม
ค่ะเวลาต่อมันจะได้หน้ามันจะได้เท่ากันตัดเท่ากัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือตัดแนวเฉลียง
สาม
นี่แล้วก็ใช้กรรไกรไฟฟ้าตัดเลยค่ะ อันนี้จะไวหน่อย ไม่ต้องเจ็บนิ้ว กดอย่างเดียว เมื่อกี้ใช้กรรไกรเห็นไหม ช้ามาก พอกรรไกรไฟฟ้านี่คนละเรื่องเลย เสร็จแล้วมาเย็บประกบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปเย็บประกบกัน
ประกบมุมไหนกับมุมไหนอะ
มุมมุมมันจะเป็นมุมมุมเฉลียงของเขาพอดีเลย
มุมเฉลียงเหรอ อ๋อ มุมเฉลียงพอดี
ค่ะ
อ๋อ แต่เวลาเย็บเราต้องเย็บเกยเนาะ
เย็บเกยค่ะ
อ่าต้องเย็บเกย ห้ามเย็บไอ้ต่อเย็บเกย
อ่ะเย็บเลยค่ะ
ตัดเฉลียงเสร็จแล้วเราก็เย็บเกย อืม เกยนี่ไม่ต้องเกยเยอะ เกยนิดๆก็พอ ถ้าเราเกยเนี่ยเวลามันผ่านซองมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าบางเจ้ามีจักรเจียนปกอ่ะ ใช้จักรเจียนปกเย็บประกบไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะเล็ก มันจะเจียนผ้าไปด้วย มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าไม่มีก็ใช้จักรเย็บเนี่ยค่ะ นายไปเอาสายวัดมาแปะ
ใส่วัด
เออ
ใส่วัดอยู่ข้างล่าง